กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับสดๆร้อนๆเลยครับท่าน ไม่น่าเชื่อว่าจะหาเจอกัน ได้ง่ายๆนะครับท่านสำหรับปีพศนี้ผมยอมรับเลยว่าผลิตเยอะครับหาง่ายพูดง่ายๆคือพูดหาหาง่ายมากครับท่าน มีโอกาสที่จะได้หาเก็บอยู่อีกนานครับ เพราะว่าถึงจะยกเลิกการใช้ไปแล้วยังไงก็ต้องเหลือครับเหลืออยู่ในระบบหมุนเวียนนี่แหละรับรองเก็บไปหมดแน่นอนครับท่าน ถึงกองกษาปณ์จะเก็บไปเยอะแล้วก็ช่างเถอะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนเราทุกวันนี้เลยครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตติดอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่ คิวเปอร์ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยดูสิครับสีทองกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับท่าน สวยงามกันนะครับแบบนี้หายากพอสมควรนะครับท่าน ตัวหนังสือจะบางเป็นนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านเห็นยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม สุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วครับมีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านดูใกล้ไปเลยครับ สุดยอดจริงนะครับแบบนี้ครับโอเคมากนะครับ โอเคมากครับ มาดูขอบเฟืองสักครับเป็นไงมั่งเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้ครับที่ได้มาวันนี้ครับ กลับไม่ชัดอีกมัวเลยเออดีชัดแล้วครับ ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้รู้สึกว่าจะคมชัดเจ๋วมากครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยรอยบุบรอยบี้ไม่มีแน่นอนครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับเจ๋งเป้งจริงครับแบบนี้หายากทีเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้ครับสุดยอดจริงครับ มาดูด้านหลังครับ ว่าเป็นปีพศอะไรนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังด้านหลังพลิกมาแล้วนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับตัวหนังสือชัดเจนนะครับนี่สำหรับด้านหลังครับประเทศไทยครับประเทศไทยครับ อักษรบิว สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี่นะครับท่านสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานี้ครับสี่ตัวนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่าน สองห้าห้าเจ็ดนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอย่างแน่นอนครับสำหรับปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับเนี่ยนี่ครับสุดยอดไหมพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมานิดนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ดูแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นไม่ล้นไหลอย่ามาล่อแล้วครับเนี่ยไม่เหมือนกับพระเศียรเล็กนะครับมีแนวกั้นครับสำหรับพระเศียรเล็กครับ และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่านเจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับเจ็ดสิบสี่ล้านเองนะครับท่าน ไม่เยอะนะครับ เจ็ดสิบสี่ล้านเศษๆเท่านี้นะครับ ในระดับยูนซีนั้นตกอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบบาทครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่ยี่สิบบาทเองนะครับ แต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก สิบบาท เป็นห้าสิบบาทไปแล้วนะครับท่าน ถ้าใครมีอยู่จะเพิ่งรีบขายนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่านอนาคตไปไกลกว่านี้แน่นอนเลยครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกที่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ